สวัสดีค่ะ หลังจากตัดหญ้าหน้าบ้านเสร็จก็เข้าสวนเหมือนเดิมนะคะ ฝนตกบรรยากาศเขียว สดชื่นค่ะในสวน บอนแกงนะคะ บอนแกงนะคะ ใกล้จะได้เก็บแกงอีกแล้ว เวลาหิวเมื่อไหร่อยากกินแกง บอนเมื่อไหร่ก็มาเก็บ ที่วง ล้อนี่แหละค่ะ เมื่อวานก็ได้มาปลูกข่านะคะ ปลูกข่าเกษตร นะคะ ข่าเกษตรได้4หลุมนะคะ ปลูกไปวันละนิดค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ปลูกข่าเกษตร ไม่รู้ว่ามันจะติดไหมคะ ก็ลองผิดลองถูกไปนะคะ ของคนทำเกษตรมือใหม่ค่ะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ว่าเราก็ไม่เคยทำนะคะ นี่ค่ะ ข่าเกษตรนะคะ ที่ซื้อเข้ามา300ก็จะได้ทั้งหมดประมาณ อยู่12หลุมนะคะ12หลุมได้นะคะ ก็ใส่หลุมละ3ต้น3 4บ้างนะคะ3บ้าง4บ้างนี่นะคะ ก็ไม่ได้ปลูกเป็นกลุ่มนะคะ พื้นที่ตรงไหนมันว่าง อย่างตรงนี้ชะอมมันตายนะคะ เราก็มาปลูกให้ตรงแถวชะอม ก็จะได้4หลุมนะคะ ตรงนี้ปลูกไว้ทำพันธุ์นะคะ บรรยากาศในสวนนะคะ ก็จะเขียวๆนะคะ เขียวไปด้วยหญ้านะคะ หญ้า ฝนตกมาแล้วเข้าสวนเมื่อไหร่ก็ สดชื่นค่ะ ลมพัด เย็นสบายเงียบค่ะ แต่ถ้าอยู่บ้านอยู่หน้าบ้านก็เสียงรถดังมากเพราะบ้านติดถนนนะคะ ตรงนี้ก็ใกล้ที่จะได้ตัดหญ้าแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ยาวกว่านี้มันก็จะไม่เป็น สนามหญ้านะคะ เพราะว่าอยาก ในความคิดคืออยากมีสนามหญ้าก็จะพยายามตัด เรื่อยๆเพื่อให้มันเป็นสนามหญ้าพอเราเข้าสวนมาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึก สดชื่นนะคะ รู้สึกผ่อนคลายนะคะ ก็กำลัง วางแผนอยู่นะคะ ว่าจะปลูกแบบไหน อะไรยังไงแบบ ทุกอย่างทำตามที่เราคิดนะคะ เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะอยากกินอยากปลูกอะไรแล้วก็หาซื้อมาปลูก พอมันเกิด ขึ้นได้ผลเราก็รู้สึกดีนะคะ นี่จะเป็นฝรั่งกิมจูนะคะ แต่ยังไม่ได้กิน ผลเลยนะคะ ตั้งแต่ปลูกมา เพราะว่ายอมรับค่ะว่าไม่ค่อยได้บำรุงนะคะ อันนี้จะเป็นว่านสี่ทิศนะคะ ที่เรา มาปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้รอบต้นสะเดานะคะ แต่ว่ามันก็จะยังรกอยู่นะคะ เพราะยังไม่ได้ มีเวลามาแต่งนะคะ ช่วงนี้ ฝนก็ตกเกือบทุกวันค่ะ ก็เอาไม้นะคะกับบล็อกนะคะ มาวาง เอาไว้นั่งนะคะ ง่ายๆนะคะทำแบบง่ายๆนะคะ บรรยากาศในสวนก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงเราจะมาอัปเดตให้ดูกันใหม่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ